ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านนะคะ สายๆวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ก็มีทั้งรถติดจอง แล้วก็อัปเดตรถที่เหลือเต็มหน้าตักเหมือนเดิมค่ะ เต็มหน้าตักเหมือนเดิม พาราเริ่มต้นของรถรอบนี้ก็จะอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาทนะคะ คันแรกเป็นตัว 40 แรงตัว DT ติดจองออนไลน์สำหรับFC ทางสุไม่ใช่สิ นครศรีธรรมราชนะคะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ จบออนไลน์วางมัดจำเรียบร้อยนะคะ รอจัดส่งประมาณวันที่ 10 ค่ะ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีตัวตัดหญ้าของตราเพชรค่ะ ลูกค้าไม่เอาผานพรวนนะคะ ลูกค้าเอาไปตัดหญ้าในสวนปาล์มสวนยางพารานะคะ ก็จะไปแบบนี้ค่ะ ตราเพชรนะคะ สินค้าดี สินค้าขายดีของเราเลยค่ะสำหรับตัวตัดหญ้าของแบรนด์ตราเพชรค่ะ ขนาด1เมตร20 เส้นยังไงก็กราบขอบพระคุณสำหรับยอดจองออนไลน์มาก ๆ เลยนะคะ คันที่2ค่ะ ก็เป็นรถติดจองเมื่อวานนี้นะคะสำหรับ L3608 ตัว DT แต่ว่าทางเราติดสติกเกอร์ตัว SP เหมือนกันค่ะ ก็ตัวรถผานนันดินรอทำสีใบผานอยู่นะคะ แล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวนี้ ลูกค้าวังสะพุงจังหวัดเลยมาจองมัดจำทำสัญญาจองวางมัดจำเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะส่งประมาณวันที่ 10 เหมือนกันค่ะสองคันนี้ส่งออกวันที่ 10 เหมือนกันเลยนะคะกราบขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะอ้อลืม ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 085 087 6581 ค่ะ ตัว 080 นี้ติดต่อเราโดยตรงเลยเจ้าของร้านพรีวิวรถไถเองนะคะ เน้นย้ำทุกคลิปนะคะ 0804141669 เรารีวิวเองขายเองนะคะ เป็นเจ้าของร้านเองค่ะ ส่วนเบอร์ข้างหลังเป็นเบอร์แฟนเบอร์เฮียนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกรถใหญ่ค่ะ พวกฟอร์ด พวกนิวฮอลแลนด์ พวกจอห์นเดียร์นี่ก็คือติดต่อแกได้นะคะ พวกแมคโครต่างๆค่ะ แต่ว่าก็สอบถาม <laughs> ได้ทุกรุ่นนะคะ เพียงแค่ว่าเวลาที่เป็นพวกรถฟอร์ดรถจอห์นเดียร์อย่างเงี้ย แม่ค้าก็จะลงขายไว้ให้เฉยๆ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็คือก็หลักๆ อยากปรึกษาอะไรก็คุยกับแกได้นะคะ 0850876581 นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ แม่ค้าก็มีให้ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขุดมันผานพรวนตัวยกล่องถังปุ๋ยค่ะริปเปอร์ต่างๆนะคะ พวกโรตารี่พวกตัวตัดหญ้าค่ะ อันนี้รถคันที่ว่างค่ะ 4018 SP ปี 67 หน้าหลังสวยๆนะคะ หน้าหลังสวยๆเดิมโรงงานเลย เดิมโรงงาน 270 ชั่วโมง 459,000 บาท 459,000 บาทค่ะ L 4018 SP คันนี้ปี 66 ค่ะ หน้าหลังหลังเป็นบุกเบิกค่ะ คันนี้ 900 กว่าชั่วโมง ราคาจะอยู่ที่ 429,000 บาท 429,000 บาท รถกลุ่มนี้จะเป็นรถสวยเดิมนะคะ รถกลุ่มนี้จะเป็นรถสวนเดิม แต่ตัวนี้เขาเป็นรถไล่ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นรถไล่ค่ะ เป็นสีเดิม ถัดมา 500 ชั่วโมงกับ 4018 SP ปี 66 ค่ะ หน้าหลังหลังเป็นพวนสวยๆเลย เดิมโรงงาน 500 ชั่วโมง 439 439 439,000 บาทค่ะ อันนี้เป็น 40 SP หน้าใหม่หลังใหม่หลังเป็นพวนตาเพชร หน้าเป็นใหม่ SPK ค่ะ ตัวรถสีเดิม 1,000 กับอีก 80 ชั่วโมง 399,000 บาทค่ะ 399,000 บาทค่ะ คันนี้ปี 67 หน้าหลังหลังเป็นบุกเบิก ตัวนี้ก็เป็นเดิมโรงงานค่ะ หน้าหลังเหมือนกัน 40 SP ปี 67 900 กว่าชั่วโมงค่ะ 429,000 บาทค่ะ คันสุดท้ายของ 40 แล้วก็เป็น SP เหมือนเดิม ตัวนี้ 389 389 ปี 65 ค่ะ 1,000 กว่าชั่วโมง แต่ว่ารถสวยค่ะ รถสวยกว่ารถ900 ชั่วโมงอีกนะ ตัวนี้น่ะ คือเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลดี ยางหน้ายางหลังสวยๆเลย มากับผานพวนค่ะ 389 389 นะคะ แน่นๆ สวยๆ ลงมาที่ 32 แรงเป็นตัว DT ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มากับผานพวนใหม่ของตราเพชร 32 แรง DT สีเดิมโรงงานค่ะ ตัวนี้ 299 299 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวนี้ในเล่มมันเป็นตัว DT แต่เพียงแค่ว่าเขามันเป็นรถตัวโชว์รถตัวอย่างของที่ศูนย์เขานะคะ ตัวนี้เขาจดเขามันจะเป็นจดปีใหม่เลย จดปี 68 แต่ที่จริงมันเป็นตัว DT มันก็จะผลิตประมาณปี 60 61 62 63 ประมาณนี้ค่ะ รถตัก 40 แรง 297 ชั่วโมงการทำงานปี 66 หน้าหลังนะคะ อยู่ที่ 459 459 ค่ะ 459,000 บาทค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่ 50 แรงนะคะนะ 50 แรง คันนี้เป็นตัว SP ปี 66 ค่ะ 40 SP ปี 66 หลังเป็นบุกเบิกนะคะ ตัวนี้ 1,000 1,200 1,300 ชั่วโมงค่ะ อยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น 50 SP ปี 66 539,000 บาท 539,000 บาท สีเดิมหมดเลยนะคะ สีเดิม ตัวนี้ 50 SP ปี 64 499 ตัวนี้ก็เดิมนะคะ 499 ค่ะ ตัวนี้เป็น 50 SP ปี 64 459 ก็เป็นสีเดิมเหมือนกันค่ะ 459 นะคะ 459 ค่ะ หน้าหลัง คันสุดท้ายเป็น 50 แรง DT 50 แรง DT ตัวนี้ 399 ค่ะ 399 ค่ะ สุดท้ายไม่ท้ายสุด ES 393T ค่ะ ปี 58 219 219 นะคะ ปี 58 หน้าหลัง 219 ค่ะ คูโบต้ารถขุด U35 คิดค่ะ ราคาเบาๆเลย 399 399 ใบเทาสวยๆเลย รถบ้านมือเดียวนะคะ ตัวนี้ 2,000 ชั่วโมงสวยๆเลย ใช้งานระบบปกติหมดค่ะ เป็นตัวคิดด้วยนะคะ ปกติรถเกรดนี้กลุ่มนี้ สภาพแบบนี้เขาขาย 4 บวกนะคะ เขาขายกัน 4 บวก แม่ค้าขายเพียงแค่ 399 เท่านั้นเอง ปี 63 M 5000 SU M 5000 SU ค่ะ ปี 51 สวยๆเลย ยางหลังใส่ให้ใหม่ ยางหน้า 70% เก็บสภาพไว้ให้พร้อมใช้ แต่ว่าภายในห้องเครื่องต่างๆ แม่ค้าเก็บสีเดิมไว้ให้ลูกค้าใช้ว่ารถมันสวยนะคะ แม่ค้าเก็บแค่เปลือกนอกให้ 299 299 ลูกค้ามาชมมาทดลองขับได้เลยนะ เครื่องสตาร์ทขึ้นนิ่งๆ แน่นมากๆค่ะ ใช้เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับ M 5000 SU ค่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์นะคะ พวกตัวยกร่อง พวกถังปุ๋ย แล้วแม่ค้าจะมีรถบี มีรถบีอีก 3 คันค่ะ แม่ค้ามีโปรให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ขายถูกแล้วไม่พอแม่ค้าก็มีโปรให้ลูกค้าด้วย ส่วนลดคันละ 10,000 บาทสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปแล้วก็มาจบที่ร้านของเราไม่ว่าจะทาง TikTok หรือว่าทาง YouTube หลักของเรานะคะ Ford 6006 ตัวเสื้อลายหน้าหลังนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 199 ค่ะ 199 ค่ะ หลังเป็นผานพวนแบบนี้ค่ะ 199 นะคะ 199 ค่ะ นิวฮอลแลนด์ตัวนี้แม่ค้าไม่ทราบรุ่นนะคะนิวฮอลแลนด์คันนี้อยู่ที่339 339ยังไงก็รถ3คันนี้ฝาก ลูกค้าสอบถามเฮียแกได้นะคะ 085-087-6581 ค่ะจะได้รายละเอียดที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะยังไงก็กราบขออภัยมากๆลูกค้าบางคนอ้าวลงขายแล้วทำไมไม่มีรายละเอียดอะไรให้เลยสำหรับรถพวกนี้ก็เลยพอดีว่า มันมีอะไรสลับซับซ้อนเนาะไม่รู้รุ่นอะไรอีกแม่ค้าก็แบบไม่ถนัดเหมือนพวกตัวยันมาหรือว่าตัวคูโบต้าเนาะอันนี้ก็ยังไงก็กราบขออภัยมากๆนะคะ 085-087-6581 ค่ะนิวฮอลแลนด์คันนี้339ค่ะ จอห์นเดียร์5610ค่ะจอห์นเดียร์5610หน้าหลังอยู่ที่399เอ้ย339ค่ะ339นะคะฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูที่รถบี้ คันแรก B 2440 S ปี64 2440 S ปี64 259 259ติดตามตัวรถเลยติดตามตัวรถเลย259ปี64ค่ะ B 2440 S ปี66ค่ะ259 259อุปกรณ์ติดตามตัวรถเลย สุดท้าย B 2140 S 2140 S ตัวเปล่าแบบนี้นะคะตัวเปล่าแบบนี้179ค่ะ179นะคะตัวเปล่าแบบนี้179ค่ะ21ตัวนี้ปี66หรือว่าปี65นะคะประมาณนี้เดี๋ยวแม่ค้าดูรายละเอียดให้อีกทีนึงค่ะตัวรถแล้วก็โครงการอ้อยแบบนี้เลยนะคะ179 179ค่ะ พวกตัวตัดหญ้าพวกโรตารี่มือหนึ่งมือสองประมาณนี้นะคะมุมหน้าร้านของเราค่ะ ขายสดอย่างเดียวกับรับลูกค้าที่ทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านนะคะ ร้านของเราเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น.ไม่มีวันหยุดค่ะ 0804141669 สายตรงมาหาแม่ค้าเลยนะคะอยากจะติดต่ออะไรก็อยากจะแอดไลน์ก็แอดได้เลยนะคะ หรืออยากจะ เป็นเพื่อนใน Facebook เช็คประวัติแม่ค้าก็พิมพ์ซอ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะฝากไว้ด้วยค่ะ TikTok ก็ซอ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะแต่ว่า YouTube ก็ ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอค่ะเบอร์เดิมเบอร์เดียวเบอร์หลักนะคะ